เราไปดูกันที่สีจิ้นผิงนิดนึงนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีการนี่ฮะภาพประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะฮะจับมือกับคุณหม่าคุณหม่าเนี่ยเป็นอดีตนะประธานาธิบดีของไต้หวันวันนี้เดินทางมาแล้วก็มีการจับมือกันกับสีจิ้นผิงด้วยนะครับก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะฮะระหว่างประเด็นไต้หวันกับจีนเนี่ยแน่นอนฮะคุณหม่าเนี่ยเน้นย้ำประเด็นเดิมนะว่าแกยังเน้นย้ำความสัมพันธ์กับจีนกับไต้หวันเนี่ยเหมือนเดิมตั้งแต่เซ็นสัญญากันในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะ consensus ที่เห็นร่วมกันระหว่างตอนสมัยนั้นเป็นพรรคก๊กมินตั๋งนะครับกับรัฐบาลจีนเนี่ย Communist Party เนี่ยว่าจีนเนี่ยมีจีนเดียว One China One China Policy ยังมองเป็นจีนเดียวอยู่นะครับแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังตีความคำว่า China เนี่ยไม่ตรงกันนะฮะ China ของจีน mainland เนี่ยตีความอย่างหนึ่งกับ China ของไต้หวันเนี่ยตีความอีกอย่างหนึ่งนะแต่ยืนยันนะว่ามีอยู่จีนเดียว One China แต่ว่า different China นะฮะอย่างอันนี้ยังเป็นปัญหาที่ยังคาราคาซังกันมาถึงจุดนี้นะครับประโยคที่น่าสนใจของคุณหม่าที่พูดเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์เนี่ยของสองประเทศหรือเกิด if the war break นะฮะพูดคำนี้เลยนะว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นนะ break out ระหว่าง two sides ก็คือ China กับไต้หวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โอ้โหเรียกว่ายอมรับไม่ได้เลยนะ unbearable กับ Chinese nation กับชนชาติจีนทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่มันจะรับไม่ไหวจริงๆนะฮะถ้าสองฝ่ายเนี่ยมีการใช้ความรุนแรงหรือ the war เกิดขึ้นเนี่ยรับไม่ไหวจริงๆสำหรับคำว่าชาวจีนนะฮะ